ใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจ จริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุขใจ มีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตสมปรารถนา ทุกท่านรักษาศีลห้า สังคมน่าอยู่ ยั่งยืน ครับมีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจซึ่งหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือว่าพระเทพสัตมภิบาลนั้นท่านก็จะนำศีลห้า